มาเบิ่งการขึ้นรถของเสี่ยแจ็คกี้ครับ รถเกี่ยวเสี่ยโอ๊ตเจริญการช่างครับ โอ๊ตเจริญการช่าง รถเกี่ยวมาจากนครปฐมครับ เป็นง่ายๆ ครับ เจ้าซีรีส์ 700 ครับ ติดเทอร์โบสองตัวครับ ติดเทอร์โบสองตัว รุ่นนี้น้ำหนัก 12 ตันครับ พาต้นบักม่วง นี่เป็นของรถเกี่ยวครับ ถึงฤดูกาลแล้ว เพิ่งลงงานได้ 2 มื้อครับ ตกแต่งสวยครับ ลากด้วยเจ้าซีรีส์ 700 ครับ เครื่อง 400 30 แรงหมด ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ ฮีโน่รุ่นนี้ โอ้ รถเกี่ยวใหม่ๆ ครับ สวยๆ ครับ จากรถเจริญการช่าง แต่ลองสุรักจัดเต็มครับพี่ บริการพี่น้องเฮาฮอดรถแมคโครเลย เจ้าซ่านี่ครับ ไอ้ขึ้นรถให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ ชีวิตของรถเกี่ยวต้องสู้ครับ ย้ายท่งใดก็ต้องขึ้นรถท่งนั้น ย่างไกลบ่ได้ครับ ย้านแท็กหัก รถรุ่นนี้เกี่ยวลุยน้ำแฮงดีครับเนี่ย เพราะว่ามันบ่เป็นอันตรายแก่แท็ก เกี่ยวเข้านาแห้งนี่ มันจะเกิดอันตราย ซึ่งเปิดตัวได้ 2 มื้อครับ เพราะข้าวช่วงนี้ยังบ่ทันได้สุกเต็มที่ปานใดครับ เป็นการขึ้นรถของเจ้าซานี่ครับ
หัวลง
เอา เอา พูดอ่ะ เจ้าซานี่ครับ หลังจากมาซอยเหลือรถเกี่ยวแล้วครับ ก็สิไปเฮ็ดงานต่ออีกครับ เดี๋ยวผมสิไปถ่ายในการลงเกี่ยวข้าวพี่น้องเฮาได้เบิ่งครับ ว่าสิมีความคล่องตัวขนาดใดนะครับ เพราะว่าช่วงที่นั้นผมมาบ่ทัน มาช่วงทันเพิ่นกำลังเก็บงานแล้วพอดีครับ <laughs> โอ้ สิกระตุกรถเดียวเนี่ย
บอกว่าเดี๋ยวรถไปเฮ็ดได้เลย คือว่าเอารถมาพ่วงให้มันดีๆ ก็ได้เฮ็ดอย่างนั้นนี่
เอา เสียแค่กี้กระตุกรถแบบไม่ดิเนี่ย <laughs> เออ เอา เอา โอ้ เอา เอา ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับ เออ เอารถลากบ่ติดครับ นี่กระตุกแบบใหม่นะครับ รถคือบ่ล็อกเกียร์จักเทื่อแม่นบ่ โอ้ย ติดบ่เนาะแซ็กกี้เอ้ย รถบ่ค่อยได้แล่นครับ มันก็มีโอกาสแบตเสื่อมได้ ให้พี่น้องเขาได้เบิ่งครับ ยาวจักหน่อยหนึ่ง หลังจากเจ้า ครับ ไปพ้อกันอยู่หน้างานอีกครับ ขอบคุณพี่น้องผู้เปิดเบิ่งนะครับ ช่องมนตราพาเพลินครับ